มื้อนี้เนาะครับ ผมสิพาเพื่อนๆนะครับ มาเบิงวิธีการเฮ็ดจังไดเนาะครับผมเฮาสิมีหน่อไม้วิธีนี้แหละครับ เป็นวิธีที่ ใส่ได้จริงเด้อครับเพื่อนๆถ้าเฮาอยากจะมีหน่อไม้ไว้กินไว้ขายเนาะครับผมก็เหมือนเหมือนกันถ้าเฮาเฮ็ดวิธีนี้เนาะครับผมก็จะเฮ็ดให้เฮาเนาะครับ มีหน่อไม้ไว้กินแบบยาวๆครับผมเพราะว่าวิธีนี้เนาะครับ ผมเฮ็ดมาแล้วประมาณสองปีเนาะครับผม ปีนี้เป็นปีที่สองเนาะครับเพื่อนๆออกมาเบิงเนาะครับผมออกมาเบิงหน่อไม้ครับผม เก็บไปวางสามมือที่แล้วนี่ครับผม มามือนี้ไหมครับ มันเง่าเร็วครับเง่าเร็วเนี่ยเลยครับ นี่ไหมครับนอเกิดอีกแล้วครับผม นอเกิดขึ้นมาอีกแล้วครับ ย่างหลายเลยครับ ทางนี้ก็เกิดหลายคือกันครับนี่ สามมือวางหัน นี่ครับผม ทางนี้ก็แห้งเกิดขึ้นมาหลายอีกแล้วครับนี่ เก็บแล้วเก็บอีกนี่แหละครับ สามมือว่างหันเนาะ เฮามาเก็บไปเนาะครับผมบัดนี้เกิดออมต้นเลยครับ มาครับบัดนี้ผมสิพาไปเบิ่งอีกทางนั้นเนาะครับ ว่าเขาจะเกิดขึ้นมาหลายบันไดเนาะครับ ไรหน้าส่วนผสมเฮาครับ นี่ครับผม ป๊าดครับผมมาเบิ่งเอาโลดครับนี่ครับ มีแต่นอสั้นสิลีกสักหลากอยู่ครับนี่ พี่ครับอ้อมต้นอ้อมกอเลยครับนี่ สามมือวางหันนะครับเข้ามาเก็บไป บัดนี้เกิดหลายคักครับผมบัดนี้ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสุขุสุขคนครับผม มื้อนี้เนาะครับผมสิพาเพื่อนๆนะครับ มาเบิงวิธีการเฮ็ดจังไดเนาะครับผมเฮาสิมีหน่อไม้ไปกินไว้แกง นี่ครับผมเพื่อนๆวิธีนี้แหละครับเป็นวิธีที่ ใส่ได้จริงเด้อครับเพื่อนๆถ้าเฮาอยากจะมีหน่อไม้ไว้กินไว้ขายเนาะครับผมก็เหมือนเหมือนกันถ้าเฮาเฮ็ดวิธีนี้เนาะครับผมก็จะเฮ็ดให้เฮาเนาะครับ มีหน่อไม้ไว้กินแบบยาวๆครับผมเพราะว่าวิธีนี้เนาะครับผมเฮ็ดมาแล้วประมาณสองปีเนาะครับผม ปีนี้เป็นปีที่สองเนาะครับเพื่อนๆผมสิพาเพื่อนๆมาเบิงเบิงว่าผมสิเฮ็ดวิธีใดเนาะครับผมการเฮ็ดของเฮาก็คือการตัดต้นนะครับมื้อนี้ผมสิพาเพื่อนๆนะครับ มาตัดต้นออกให้เหลือบางๆนะครับผมเฮาสังเกตเบิ่งว่านะครับเพื่อนๆกอนี่เนาะครับ เขาจะหนามากเนาะครับผมเขาจะมีลำที่หนากอใหญ่นะครับผมแต่นอของเขานะครับยังบ่ทันโผล่ยังบ่ทันขึ้นมานะครับ แตกต่างจากกอนี้เนาะครับเพื่อนๆที่เขามีลำบางๆเนาะครับผม แล้วก็เป็นกอที่ใหญ่พอสมควรครับผมแต่เขาจะมีลำน้อยๆเนาะครับผม บางๆแต่ว่าที่แตกต่างกันก็คือนี่แหละครับผม มีหนอเกิดขึ้นมาหลายเนาะครับผมเพื่อนๆนี่นี่ครับมีหนอเกิดขึ้นมาหลายเนาะครับผมมื้อนี้นะครับผมสิพาเพื่อนๆเนาะครับมา ตัดเนาะครับผม ตัดลำของเขาออกลำที่น้อยๆลำที่บ่ค่อยสมบูรณ์เนาะครับเพื่อที่เราจะได้มีหนอไว้กินไว้ขายเนาะครับผม ถ้าเพื่อนๆเนาะครับมักการขายก็สามารถนำวิธีนี้เนาะครับผมไปใส่ได้ครับผมถือว่าเป็น วิธีที่ได้ผลแล้วก็ตอบโจทย์มากๆเลยครับผมสาสางเพื่อสางนอนะครับผมเพื่อนๆนี่ครับเอาออกเลยครับ
เดี๋ยวเรามาตัดลำที่น้อยๆเนาะครับผมลำที่บ่ค่อยสมบูรณ์เนาะครับตัดออกเนาะครับผมเราจะตัดตรงกลางออกเนาะครับผมให้เหลือไว้ตั้งแต่ขอบๆลำใหญ่ๆเนาะครับเพื่อนๆอ๋อผมลืมบอกไปเนาะครับผมว่าต้นพันธุ์ของไผ่ที่ผมปลูกนี่สิเป็นไผ่หวานลืมแล้งเนาะครับผม
นี่แหละครับเพื่อนๆในการสาสางเนาะครับผม เขาสิเอาลำน้อยๆหรือ ลำที่อยู่ ใกล้ๆกันเนาะครับผม ที่อยู่ตรงกลางเนาะครับ เอาออกครับผม เพื่อให้เขา โล่งๆด้านในพอเวลา นอเขาเกิดขึ้นมาเนาะครับ เขาก็สิได้เก็บได้แบบสะดวกเขาก็สิเอาหน่อไม้ได้ง่ายเนาะครับผม <laughs> อาจสิหายใจแห้งจักหน่อยเนาะครับผม เมื่อยเนาะครับ อาจสิหายใจแห้งแหน่จักหน่อยนะครับผม
ขั้นตอนต่อไปนะครับเฮาก็สินำปุ๋ยเป็นปุ๋ยคอกนะครับมาโรยให้ทั่วรอบกอของเขาเลยครับ
หลังจากที่เฮาตัดต้นของเขาออกไปแล้วนะครับผม ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยให้เขานะครับผมทางนี้ก็สิเป็นต้นไผ่ที่เฮาขยายพันธุ์ออกไปนะครับผม ก็สิเป็นกอไผ่ สามปีเนาะครับผมปีนี้คือปีที่สามเนาะครับผม ไผ่หวานลืมแล้งเนาะครับผมนี่ครับ วันนี้เฮาก็สิมาใส่ปุ๋ยคอกกันเนาะครับผมเป็นปุ๋ยมูลงัวมูลควายของเฮานี่แหละครับผม
เฮาสิโรยปุ๋ยคอกนะครับให้รอบกอให้ทั่วกอเลยเนาะครับผมเพื่อที่จะบำรุงต้นบำรุงกอเนาะครับผม
ครับเอามาใส่ปุ๋ยครับ นี่ครับให้รอบกอเลยครับให้ทั่วกอเลยนะครับ นี่ครับใส่ให้ทั่วกอเลยครับ วันนี้เราก็สิมา บำรุงต้นบำรุงกอนะครับ นี่ครับผม นี่ครับผมเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆหลังจากนี้เนาะครับเฮา โรยฝุ่นเนาะครับผม รอบกอทั่วกอของเขา เรียบร้อยแล้ววันนี้เฮาก็สิมาถึงขั้นตอนต่อไปเนาะครับเพื่อนๆเฮาก็สินำ ดินครับผม มาถมโค่นของเขานะครับถมโค่นของเขาให้รอบกอเลยครับผมเพื่อที่จะให้หน่อเขาเนาะครับ โผล่ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เพื่อที่จะให้หน่อของเขานะครับ โผล่ขึ้นมาเนาะครับเฮาก็สิ เอาดินนะครับมาถมให้รอบกอนะครับผม มาครับเพื่อนๆบัดนี้เฮาก็สิ มาถึงขั้นตอนต่อไปเนาะครับเฮาก็สินำ ดินเนาะครับผมมาถมให้รอบโคน ต้นไผ่ของเฮาเนาะครับ เพื่อให้เขามีหน่อเกิดขึ้นมาครับผมให้เฮาได้ เอาไปเฮ็ดอาหารกินเนาะครับ
การที่เฮาใส่ดินมาถมโคนรอบกอของเขาเนาะครับก็เพราะว่าโคนไม้ไผ่ของเฮาเนี่ยครับ โคนเขาขึ้นสูงเนาะครับผมสิเฮ็ดให้หน่อเกิดยากเนาะครับผมเกิดช้า เพราะเหตุนี้เฮาถึงสิใส่เนาะครับดินมาถมโคนของเขาเนาะครับให้ขึ้นมาอีกจักหน่อยเนาะครับผมเพื่อให้เขามีหน่อเกิดขึ้นง่ายๆเนาะครับผมวิธีการถมโคนรอบกอเนาะครับ
นี่ละมันเฮา
เฮาก็สิใส่ดินแถวๆนี้แหละครับผม
นี่ละ เอาดินนะครับมาถมรอบโค่นของเขาแล้วนะครับตอนนี้ขั้นตอนต่อไปของเฮาก็สิ นำใบไม้แห้งเนาะครับผม เศษฟางแห้ง ใบไม้แห้งเนาะครับเฮาก็สิ กวาดมาแล้วเฮาก็สิเอามา คุ้มเนาะครับผมคุ้มเพื่อเก็บความชุ่มชื้น ให้ กอไผ่เฮา คุ้มให้ตัวโค่นเลยเด้อครับผม เพื่อเก็บความชุ่มชื้นครับผม มาคุ้มให้รอบกอเฮาสิบ่ไปหาอาศัยไกลครับผม ใบไผ่เนาะครับผม ใบไผ่เรานี่แหละครับ หล่นลงมาตกลงมานี่แหละครับบัดนี้เขาก็จะเอามาคุ้มนะครับผม รอบโค่นกอของเขานะครับนี่แหละครับ เอามาถมให้ รอบ โค่นต้นของเขานะครับ ใบไผ่แห้งนี่ก็สามารถเอามาคุ้มโค่นได้เหมือนกันครับ นี่ครับหอบใส่ตรงกลางนี่ใบ ใส่ประโยชน์ของเขานะครับให้คุ้มค่าและเป็นประโยชน์มากที่สุดนะครับก็คือใบไผ่แห้งนี่แหละครับผม วันนี้เขาก็จะเอามาคุ้มโค่นนะครับ ทั่วเลยครับเขาคุ้มให้ทั่วเลยครับ นี่ครับเขาคุ้มให้ทั่วเลย แบบนี้แหละครับผมเขาคุ้มให้ทั่วเลยบัดนี้ บ่ต้องไปหาใส่ไก่ครับ เลาะต้นของเขานี่แหละ เป็นเขามาคุ้มโค่น เพื่อเก็บความชุ่มชื้นนะครับ ครับผมเอามาคุ้มให้ทั่วเลย เพื่อเก็บความชุ่มชื้น ให้กับ กอไผ่ของเฮา นี่ครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผม หลังจากนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นขั้นตอน รดน้ำครับผมแต่หนานี่นะครับ เป็นช่วงหนาฝน ฝนตกมาดูอยู่แล้วครับ เฮาคุ้มไว้อย่างเดียวหลังจากนั้นนะครับก็สิเป็นหน้าที่ของน้ำฝนครับผม ตกลงมาแล้วครับ ลำต้นของเขาโค่นต้นของเขานะครับ ก็สิมีความชุ่มชื้นหลังจากนั้นนะครับ เฮาก็สิมาเบิ่งกันครับผมว่า หน่อไม้เนาะครับ เขาสิเกิดมาหลายปานใดเนาะครับผม อย่างเช่นนะครับ กอนี้แหละครับผม อย่างเช่นกอนี้นะครับ ที่เฮาเฮ็ดเนาะครับผม นี่ครับผม นี่ละ หลังจากนั้นเนาะครับผม หน่อเขาก็สิเกิดมาแบบนี้แหละครับ รอบต้นรอบกอเลยครับผมนี่ครับ มีหนอเนาะครับรอบต้นรอบกอเลย นี่ครับเสร็จสิ้นเนาะครับผมกับ ภารกิจมื้อนี้ในการทำเฮ็ดจังได หน่อไม้เฮาสิเกิดหลายมีหลายหน่อไม้เฮานะครับเป็นหยังจังค่อย บ่เกิดจากเทีย นี่แหละครับ เฮาเฮ็ดแบบนี้แหละครับ หน่อไม้เกิดหลายคักเลยครับผม เกิดหลายคักเก็บแล้วเก็บอีกเก็บจังใดกับบ่เบิดครับผมเกิดมาเรื่อยๆให้เฮาเก็บเรื่อยๆหลายต่อหลายรอบนะครับผม ถ้าเพื่อนๆนะครับเห็นคลิปนี้นะครับ ลองเอาไปใส่ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งนะครับผม ถ้าเพื่อนๆคิดเห็นนะครับผม แบบใดก็ คอมเมนต์มา บอกกันได้ครับผมถือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นให้กันและกันเนาะครับผม ในการ ตัดเพื่อสร้างหน่อนะครับผม นี่ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้น้ำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ มื้อนี้เฮามาสาสางตัดเพื่อสางหน่อเนาะครับผม นี่ครับ ตัดแล้วก็ โรยฝุ่นเนาะครับผม แล้วหลังจากนั้นเนาะครับ ถมดินให้รอบกอ หลังจากนั้นเนาะครับผมเฮาก็นำเศษ ฟางแห้งใบไม้แห้งเนาะครับผม มาคลุมโคนเพื่อเก็บความชุ่มชื้น นี่ครับผม ลองเอาวิธีนี้ลองเอาไปใส่เบิ้งนะครับถ้าหน่อไม้ของเฮานะครับบ่เกิดหรือเกิดช้าเนาะครับผม นี่ครับผมขอบคุณครับ